ย้ายบ้านและแมวเครียดไหม วันนี้พามาดู reaction เด็กๆกันค่ะ แมวที่ชิลที่สุดความเครียดในการย้ายบ้านคืออะไร ก็คือพลูโต มาถึงก็สำรวจนู่นนี่นั่น ชิลเหมือนอยู่บ้านนี้มาสิบปี แก๊งที่สองเนี่ยมีความเครียดนิดหน่อย แต่ไม่นานก็ปรับตัวได้ ออกมานั่งเล่นนั่งชิลภายในห้องแมว ก็จะมีวิลมา มิวมิว ฟาโล แบทเทิล แก๊งที่สาม Help me please ที่นี่ที่ไหน ก็ยังแอบอยู่ในบ้านแมวนะคะ แต่ก็กินข้าวกินน้ำได้ เข้าห้องน้ำได้ตามปกติค่ะ หัวหน้าแก๊งก็เป็นใครไปไม่ได้ ซีซ่าและลูกๆของเขา เธียเตอร์ มูฟวี่ ซีรีส์ และก็บิลีฟค่ะ ที่เห็นแอบอยู่เนี่ย คือกลัวยีคีโอนะคะ เพราะคนที่อาการหนักที่สุดเนี่ย คีโอ เปลี่ยนที่แล้วเนี่ยจำพี่จำน้องตัวเองไม่ได้ ขู่และตีแมวอื่นตลอด ต้องแยกน้องออกมาค่ะ ยังไงเป็นกำลังใจให้คีโอด้วยนะคะ ว่าจะปรับตัวได้กี่โมง